หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงนำมาฝากกันเช่นเดิม หวังว่านักเตะแมนยูไนเต็ดจะมีความมั่นใจมากขึ้นก่อนดวลเซาท์แฮมป์ตันวันอาทิตย์ และจะไม่อ่อนล้าเกินไปกับโปรแกรมที่แข่งขันอย่างต่อเนื่อง ติดตามข่าวสารทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรด แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มที่บทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซลชาบางส่วนหลังชนะอิสตันบูลบาซักเซฮี นักเตะของเรามีอารมณ์ร่วมและสนุกไปกับเกม ครึ่งแรกทุกคนเห็นถึงความตั้งใจ นักเตะของเราสนุกไปกับเกมมากๆ เป็นค่ำคืนของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เราสร้างโอกาสได้อย่างยอดเยี่ยมทำประตูได้ดี และผมรู้สึกพอใจกับฟอร์มเป็นอย่างมาก ผลงานของคาวานี่และฟันเดอร์เบก พวกเขาทั้งคู่คุ้นเคยกับวิธีการเล่นที่เราอยากให้เล่นมากขึ้น ดอนนี่เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง คาวานี่ก็เป็นนักเตะตำแหน่งเบอร์9สไตล์ดั้งเดิมที่ยอดเยี่ยม เราไม่มีผู้เล่นแบบนี้มานานพอสมควรแล้ว และผมก็ยังมีความสุขกับการเล่นด้านซ้ายของอองโตนี่แม็กเซลด้วยโซชาเผย ท้ายเกมมีความกดดันเล็กน้อย เรานำ 3-0 และผ่อนเกมลงไปบ้าง นั่นย่อมเป็นการมอบโอกาสให้กับคู่แข่ง พวกเขาดูสนุกกับเกมการเล่นมากกว่าครึ่งแรก แต่เราต้องแฮปปี้กับชัยชนะ 4-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โอกาสเข้ารอบอยู่แค่เอื้อมแล้ว ถึงแม้เราต้องการเพียง1คะแนนเพื่อเข้ารอบต่อไป แต่เป้าหมายของทีมคือการเข้ารอบเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เราจะมุ่งมั่นไปทีละเกม เราตั้งตารอที่จะดวลกับเปแอสเชที่จะบุกมาเยือนที่นี่ อัตราต่อรองสำหรับการเข้ารอบต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของกลุ่ม H อิสตันบูลบาซักเซฮีอยู่อันดับ 4 ครับ ลงทุน 1 จ่าย 40 อันดับ 3 เป็นอาเบไลป์ซิกลงทุน 10 จ่าย 11 อันดับ 2 เปแอสเชลงทุน 5 จ่าย 2 และอันดับ 1 แมนยูไนเต็ดครับลงทุน 7 จ่าย 1 ส่วนอัตราต่อรองที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม H ครับไลป์ซิกอยู่อันดับ 3 ลงทุน 1 จ่าย 7 อันดับ 2 เปแอสเชลงทุน 3 จ่าย 10 และอันดับ 1 ครับแมนยูไนเต็ดลงทุน 5 จ่าย 4 ยังมีอัตราต่อรองที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเปิดให้ลงทุนที่ 9 ทีม มี 3 ทีมที่อัตราต่อรองเท่ากันครับ อันดับ 7 แมนยูไนเต็ดลงทุน 1 จ่าย 25 อันดับ 6 มี 3 ทีมครับเรอัลมาดริดเชลซี แล้วก็ยูเวนตุส ลงทุน 1 จ่าย 20 ครับ อันดับ 5 บาร์เซโลนาลงทุน 1 จ่าย 16 อันดับ 4 เปแอสเชลงทุน 1 จ่าย 14 อันดับ 3 ลิเวอร์พูลลงทุน 2 จ่าย 13 อันดับ 2 แมนซิตี้ลงทุน 2 จ่าย 11 และก็อันดับ 1 ครับบาเยิร์นมิวนิกลงทุน 4 จ่าย 11 สำหรับอัตราต่อรองทีมจากอังกฤษที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ อันดับ 4 แมนยูไนเต็ดลงทุน 1 จ่าย 10 อันดับ 3 เชลซีลงทุน 1 จ่าย 6 อันดับ 2 ลิเวอร์พูลลงทุน 8 จ่าย 11 และอันดับ 1 ครับแมนซิตี้ลงทุน 5 จ่าย 6 นี่คือภาพรวมของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากกำลังจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของทุกทีมริโอวิเคราะห์ดุเดือดถึงความเป็นผู้นำของกัปตันแฮร์รี่ เดียวฟรีนาอดีตกองหลังแมนยูเต็ดวิเคราะห์ผ่าน BT Sport แบบเข้มข้นถึงการเป็นผู้นำในสนามของแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมคนปัจจุบันของสโมสรหลังจากรับปลอกแขนมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้มีกระแสเรียกร้องอยากให้บรูโน่ เฟร์นันเดสก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมโดยคาแรคเตอร์และการแสดงออกในสนามที่แฟนๆชื่นชอบดูขึงขังดุดันและแข็งแกร่ง เลียวเผยว่าผมมีโอกาสดูแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมชนะเวสต์บรอมวิช 1-0 เกี่ยวกับการกระตุ้นในสนามซึ่งวันนั้นผู้ที่ทำหน้าที่นี้คือโอเลกุนาโซชา ไมค์ฟีแลนและไมเคิลคาริกทั้งที่มันเป็นหน้าที่ของนักเตะที่ต้องดูแลกันเองระหว่างการเล่นด้วยสำหรับบรูโน่นั้นหลายๆคนอาจจะไม่ว่าเขาที่เขาทำเสียบางครั้ง เพราะเขาเป็นคนสร้างสรรค์เกมแต่ครึ่งแรกบรูโน่เสียบอลไม่ต่ำกว่า4ครั้งผมอยากเห็นมีใครตะโกนว่าเขาหน่อยให้ออกบอลให้ชัวร์มากขึ้นซึ่งถ้าเป็นผมผมจะสั่งการไปแล้วริโอเผย ซึ่งแม็กไกวร์และบรูโน่ไม่ได้ส่งสัญญาอะไรแบบนั้นต่อเพื่อนร่วมทีมการไม่มีแฟนบอลเข้าสนามเป็นอะไรที่น่าเซ็งอยู่แล้วเหมือนกับเราต้องเตะบอลในสนามร้างแต่อีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้เราค้นพบว่าแมนยูเต็ดยังขาดผู้นำในสนามจริงๆ ข่าวไม่สู้ดีนักเมื่อผีแดงต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของ2กองหลังคนสำคัญโอเลกุนาโซชาหวังว่ากองหลัง2คนอย่างวิกตอร์ลินเดเลิฟและอารอนวิสซากาจะฟิตกลับมาทันในเกมบุกเยือนเซาท์แฮมป์ตันวันอาทิตย์นี้ ทั้งสองคนโดนเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมชนะอิสตันบูลซึ่งนาโอเล่ยืนยันว่าทั้งคู่มีการบาดเจ็บ วันวิสซาก้าเจ็บข้อเท้าส่วนลินเดเลิฟมีปัญหาที่หลังเหมือนเดิมที่ลากยาวมาตั้งแต่เกมทีมชาติเมื่อสัปดาห์ก่อน ยูไนเต็ดไม่ต้องการเสี่ยงให้การบาดเจ็บของพวกเขาทั้งคู่รุนแรงเกินไปจึงเลือกเปลี่ยนออกไปพักทั้งสองคนและส่งอักเซล ตวนเซเบ้และเบรนดอนวิลเลียมลงมาหลังจบแมตช์การแข่งขันนักเตะก็จะ recovery ร่างกายก่อนกลับมาซ้อมร่วมกันอีกครั้งซึ่งโปรแกรม3นัดถัดไปของยูไนเต็ดจะต้องดวลกับเซาท์แฮมป์ตันเปแอสเชและก็เวสต์แฮม ฟานเดเบกหวังเข้าไปอยู่ในใจนะโอเล่ลงตัวจริงต่อเนื่องให้ได้ดอนนี่ฟานเดเบกมิดฟิลด์ขวัญใจแฟนๆของแมนยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ตนเองโชว์ผลงานได้เข้าตา แม้ต้องขยับลงมาเล่นต่ำลงเคียงข้างกับเฟร็ดกลางสนาม ฟานเดเบกเผยว่าภาพรวมของเกมนี้ออกมาดีมากๆบางเกมผมอาจจะเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 แต่บางครั้งโค้ชก็ต้องการให้ผมรักษาตำแหน่งเอาไว้ ผมพร้อมเสมอไม่ว่าจะลงเล่นตรงไหนเราแก้ตัวได้หลังจากแพ้มาในเกมเยือนแต่เกมนี้เราเข้าวินที่ 4-1 สถานการณ์ในตารางคะแนนเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆแต่ทุกอย่างยังไม่จบทีมต้องทำงานหนักต่อไป และเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้ เราต้องรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้ในเกมสุดสัปดาห์เพราะมันสำคัญมากๆต่อทีม สถิติของดอนนี่เกมชนะอิสตันบูลจ่ายบอลสำเร็จ 88% สัมผัสบอล 73 ครั้งสร้างสรรค์โอกาสสำคัญ 2 ครั้งและเป็นคนจ่ายบอลทะลุให้กรีนวูดก่อนที่ดาวรุ่งปีศาจแดงจะแอสซิสต์หล่อๆให้แดเนียลเจมส์ยิงจ่อๆเข้าไป ตอนนี้สถานการณ์การแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งแผงมิดฟิลด์ในทีมนั้นสนุกเข้มข้นมากๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แม้ว่าเลกุนาโซชาจะต้องหนักใจในการจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงลงสนามก็ตาม สโคลชื่นชมบรูโน่ยิงแถว 2 งดงามสุดๆ พอลสโคอดีตกองกลางยุครุ่งเรืองปีศาจแดง วิเคราะห์การเล่นของบรูโน่ เฟร์นันเดสมิดฟิลด์คนสำคัญแมนยูไนเต็ด ชี้ว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสมเป็นขวัญใจแฟนๆ โดยเฉพาะลูกยิง 1-0 ที่ยิงได้อย่างแม่นยำงดงามไร้ที่ติสโคแสดงความเห็นพร้อมพูดถึงตัวเองว่า ผมเคยหาพื้นที่ตรงนั้นเพื่อซันโว รอบอลที่สกัดตกลงมา และคาดหวังว่าจะไม่มีกองหลังมาขวาง ต่อจากนั้นก็ยิงเต็มๆแบบไม่ต้องจับ ถ้าเรายิงเข้าไปมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดบรูโน่ยิงลูกแรกตั้งแต่ต้นเกม ทำให้ทีมชนะได้ไม่ยาก เขาเป็นผู้เล่นจอมสร้างสรรค์อยู่แล้ว เพื่อเพิ่มโอกาสให้ทีมอยู่ตลอด ด้านบรูโน่ เฟร์นันเดสก็พูดถึงแนวทางการเล่นของตัวเองว่าผมต้องป้องกันการโดนสวนกลับด้วย บางทีผมคิดถึงการตัดเกมมากกว่าทำประตูเสียอีก ลูกยิงนั้นเป็นสกอร์ที่ดีมาก ผมต้องพร้อมเสมอบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ ทั้งการยิงประตูและช่วยเกมรับเวลาโดนสวนกลับ และอีกส่วนหนึ่งบรูโน่ยังได้กล่าวถึงจังหวะซัดจุดโทษของแรดฟอร์ดที่เขารอทำแฮตทริกอยู่ แน่นอนว่านักเตะทุกคนต้องการทำแฮตทริก แต่หลังจบเกมเจอเวสต์บรอมผมบอกแรชชี่ว่า ให้เขายิงจุดโทษลูกต่อไปได้เลย เขาเป็นหนึ่งในดาวซัลโวแชมเปี้ยนส์ลีก ดังนั้นมันจึงสำคัญมากๆในการเรียกความมั่นใจ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครจะยิงถ้าทีมชนะ ผีเกมรุกหลากหลายโดนใจแฟนๆ หลังการซ่อมทีมและเสริมทีมของโอเลกุนนาร์โซลชาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา มีทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับแม้ผลงานจะยังไม่เข้าฝักแบบยุครุ่งเรืองของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เคยทำไว้ แต่ก็เป็นไปในทิศทางบวก ทั้งโครงสร้างสโมสรแนวทางการเล่นที่เน้นเกมบุก แม้จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารเหมือนทีมใหญ่ทีมอื่นๆ สิ่งที่โอเล่แตกต่างจากกุนซือคนก่อนๆคือเขาพยายามไม่มีปัญหากับบอร์ดบริหาร ปัญหาทุกอย่างเขาจะรับไว้เองทั้งเรื่องของนักเตะการทำงานหรือแม้แต่ผลงานช่วงที่ย่ำแย่ที่เคยโดนกระแสต่อต้าน อยากไล่เขาออกจากตำแหน่ง ถ้าพูดถึงผู้เล่นที่ขาดหายไปเพียงตำแหน่งเดียวที่ผีแดงต้องการมากที่สุดคือปีกขวา ซึ่งโซชาก็ลองมาแล้วทุกวิธีทั้งมาต้า เจมส์ กรีนวูดและล่าสุดเป็นแรดฟอร์ด ซึ่งตอนนี้การขยับเอาแรดฟอร์ดและกรีนวูดมาใช้งานตรงนี้ดูจะหวือหวามากที่สุดทำให้ทีมไม่ต้องเบ้ซ้ายเยอะเกินไป แนวทางการเข้าทำเรามีบอลแนวลึกจากแดนหลัง ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นริมเส้นทั้งแรดฟอร์ด มักเซล เจมส์ กรีนวูด ความขยันและการสอดประสานตรงกลางระหว่างเฟร็ด แม็กโทมิเน่และฟันเดอร์เบก มีช็อตสร้างสรรค์เกมและยิงไกลของบรูโน่ ลูกนิ่งและบอลครอสแม่นๆจากเตเลสจังหวะความเก๋าของคาวานี่ในแดนหน้ารวมถึงการเก็บบอลและยืนค้ำและยังมีความใหญ่ของแม็กควายเป็นอีกเป้าในการโจมตี โซชาเริ่มมีอาวุธที่หลากหลายมากขึ้น และมันเริ่มส่งผลต่อรูปเกม เปลี่ยนเป็นประตูได้บ้างแล้วหลังจากห่างหายไปนานในช่วงที่เจอปัญหาเยอะๆ แต่ยังไงเราก็ยังต้องการปีกขวาธรรมชาติครับ รวมถึงเซนเตอร์ มิดฟิลด์ตัวรับยืนปักหลัก และกองหน้าตัวเป้าที่ใช้งานได้ยาวๆ เพื่ออนาคตให้ทีมสมบูรณ์มากขึ้น ปีศาจแดงอาจจะดีขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคงและค่อนข้างชัวร์นี่แหละผีแดงยุคใหม่ที่ค่อยๆพัฒนาเคียงข้างแฟนๆทุกคนควรมีความสุขกับชัยชนะในปัจจุบันและให้เวลากับการรอคอยความสำเร็จ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจในทันทีแต่นี่คือการพัฒนาที่ยั่งยืนของสโมสรที่พวกเราเชียร์ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย